กัตนา กายสังขารพ่อจตุรเทพ แห่งหนังสือพิมพ์คนรักเจ้า ได้เปิดม่านเงินม่านทอง ม่านมงคลสมบัติสอนนารายณ์
ครับก็ทูลเชิญเลยนะครับปู่สิงหนแห่งพระตำหนักปู่นางพัทยา พ่อหลักเมืองกายสังขารแม่ดาวแห่งทุ่งสองห้อง ดอนเมืองนะครับแล้วก็พ่อเทพนาคาพุทธชง ผู้นำรักเจ้า นะครับผู้นำก้าวหน้าคนรักเจ้านะครับ
เดี๋ยวทุกท่านที่อยู่ก็ขอความกรุณานิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวช่วยกันอยู่เวียนเทียนรอบพระใบสี
ช่วยกันร้องกันเป็นวงนะครับ
พวงข้าเจ้า เหล่า ราช นาตกร ขอฝ่ายฟ้อนระบำบาน ด้วยขันสัก สมโพธิองค์ งาม อุปราชเนื้อ ราชธิดา ในเมื่อ พิธี เดชีชัย
เทียนยังไม่ต้องจุดนะครับเดี๋ยวแกะใบสีก่อนถึงจะจุดเทียนชัยนะครับ
ด้วยเดชะ บารมี บริสุทธิ์งามอันไพบูลย์พูนพิพาทเนอ นิราชนาติสาย จึงอุบาทเนื อุปมาประหลาดเนือง ชาติชาติใจ โอรไทยพระธิดา เสีย เนีย โลก คุณ พระพุทธเนือก ถ้าเจ้าว่าเง จงมาปกเรา เกสี พระธรรม เลิศล้ำ หา ตรี ประสงค์ทรงศีล วิสุทธิ์เนื้อที่ยานขอโปรดพระประสาทอุปราชธิบดี พระราชบุตรีวรนาถนงคราน จงสงบสุขสี รื่นฤดีสำราญ ระเรื่นชื่นบานวรกายสกลพวกเหล่าพาลาไม่กล้าประจน วันพรันตน เกรงพระบารมี ประสงค์สิ่งใด สำเร็จได้ดังฤดี สถิตเด่นเป็นเสียง นักรา
ทั้งมาร มงคลอันศักดิ์สิทธิ์นี้ องค์ประธาน สม พ่อสอนนารายณ์ธนูทอง บริษัทโสภาแก๊ส ตระกูลเนตรอิน ได้ทูลเชิญพ่อปู่นางพัทยา ปู่สิงหสิงหน อีกทั้งพ่อหลักเมืองกรุงเทพ อีกทั้งพ่อเทพผู้ชงราชานาคราชผู้นำก้าวหน้า จงนำทรัพย์สินเงินทองเหล่านี้ เข้าสู่ตระกูลเนตรอิน ให้เจริญ เจริญ เจริญรุ่งเรืองทั้งการเงินการงานจงไหลมาเทมา ไม่มีขาดสายประดุจดังหาฝนคำแก้วไม่มีวันที่จะหยุดยั้งด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ
จะแกะบาย สี ที่ ประดิษฐ์ ใครนอกเขาคิด ทำถวาย
เดองเทพเท้าไทย ช่างงามวิไล สะปราง
แกะชั้นที่หนึ่งตะลึงใจ แกะเป็นลายกนก เป็นลูกมยุรี ขี่โลกประกาศตกคาบสาง
นอชาติที่สองงามพุทธา เป็นรูปรจนา นงนอน ต้นรามวงศ์ทรงสอนบอกส่งอนุสรณ์เสียงสาง
ชั้นที่สามช่างงามตะกรานเป็นลูกนงคลานขี่ครุฑ ตอนอนุรักษ์อุ้มอนุรุต แล้วขึ้นขี่คุดเคียงข้าง
โยกชั้นที่สี่มีสี่สด เป็นลายพระพจน์ใต้พฤกษ์ ในเรรานฉลาดลึก มีความรู้สึกอ้างว้าง
ชั้นที่ห้า สง่างามแกะสองลักลามเดินดง ตามนิ่มอนงสีดา เจ้ายักษ์นมันพาเหินห่าง
เก็บเป็นกุญเป็ดเดินผ่าน เก ในชั้นที่หก ลูกจึงแก่ลายกนก นายกนกโพดพาง
ชั้นที่เจ็ดแกะเป็นเพล็ดพลอย ดูเลิศลอยงามหลู ลูกบุตรสบา เคียงคู่อีเหนามองอยู่ก้าวยาง
ดังชั้นที่แปดแกะเสร็จ แกะเป็นพระเวสสันดร กับมิ่งสโมสรมัตสี กันนาชาลีเคียงข้าง
ชั้นที่เก้าแกะโกก แกะเป็นชูชกดิรชาน ได้ขอสองพระกุมารจึงเกิดการเล่าชาญ
เกะไม้สีเศษ สาบเชิญกวักพ่อครับหน้าหัวนาย พระขวัญ ไปอยู่ลมเพลินไพร เชิญช่วยกับไวๆเข้าร่าง
พอแกะไปสีเสร็จ ไว้ พอแกะไปสี เสร็จไว้ ถวายพ่อสอนอะไร บน ปราง แก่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  เป็น สี่กระสตราออก จากพาง ลา เขาเดิน ดง พระเวสสันดรตุกลียาวงเท้าเธออุ้มองค์ พอชาลี มาตีแก้ว
เม สีทันดอนพระ สโมสรแม่จอละลี น้ำเดินโองแม่ภูงไพร แม่อยู่ ที่ไหน คราวเด่นทีมบืนจะเดินจอนนอมาทองนภามีทั้งโลกกันหา และช ลี แม่พลางเสด็จเนอ
แกเสร็จสับยกถวายโปรดสอนนารายที่บนปรางพ่อ ประทับ อยู่ยังที่สอนนารายองค์ดี โอพ่อจ้า ที่แก่กันเป็น ซึ่งชูโชค ที่เดินงก เงินมา มาขอซึ่งตองพระกุมารเกิดลาวชานกันแล้วนะ พระเวสสันดรกับแม่มาสี กันหาชาลี นี่นายกให้เป็นทานการกุศล ที่เบื้องบน ประทานให้มาที่แกเป็นชูชก ที่งานนี้ชูชกเขาไม่ เถิดพ่อจะ เขาขอ อะไรนะเขาก็ได้ทั้งนั้นเงินทองแพรพลัน และผืนผ้านะขออะไร ก็ได้นะเป็นเงินเป็นทองจะขอข้าวขอของนะเงินนะทองไหลมานะให้พ่อนี่นอพ่อสอนนะลายให้พอได้ดังใจพ่อนาพ่อขอ ซึ่งเงินให้ไหลมากองให้พอได้ทองมาท่วมที่ในเคหา ที่โสภาแก๊ส ให้มีมากมายให้รวยกว่าใคร เชียวเลยนะ ให้สมนึกดังจิตพ่อนี้ให้พ่อมั่งมีกว่าเก่าขึ้นมา ให้เพิ่มทวีคูณให้บุญช่วยส่งเทวดาทุกองค์ ประทานเดชา พ่อสอนนารายธนูทอง เออเออเออ ย
จะให้ประสอนอะไร ธนูทองให้นามประกาศกองให้เรื่องศักดา พ่อธนาธร เรศอินล่างพอก็ได้ยินละแทนพ่อสอนแล้วน่าคิดเงินให้ได้เงินนอให้ไหล มากองทัพพอจะคิดทองแล้วก็ให้ทองไหลมา โสภาเกตเมืองใหญ่นิดที่เป็นหนึ่งในสระบุรีทุกปีทวนนาขยายไปเกิดกองสาขาอ่างทองสดับพระโสเพชรกนอมรับโสภาวอนมาจะบอกพระโสภาเกตนี่ก็ไม่วางเว้นให้เป็นเหมือนเซเว่นอีเลฟเว่นเถิดพอจะมีกันไปทุกสาขากันทุกตำบลและทั่วทุกแห่งทุกคนและเข้าให้ได้ยนมาให้สุขภาพแข็งแรงพลาสมบูรณ์ครอบครัววงตระกูลแข็งแกร่งกันทั่วหน้าให้หมดทุกข์หมดโศกทั้งหมดโลกหมดภัยคิดหนึ่งประการใดให้สมดังบายปรารถนาเสียอาจบาดใจวันละเท่าไหร่อย่าไปบอกน้อยให้กลับมาไม่น้อยเป็นหมื่นล้านพันล้านวาละให้โชคดีแม่โสภานี่ก่อน มาอำนวยอวยพรเกียรติเราทั้งสี่โหลาต่างก็ช่วยอวยพรให้แม่โสภาแข็งแรงก่อนนะแม่จ้าอายุวันนะนามไม่เสียสิ้นให้ตระกูลเนตรอิน มีพลาสมบูรณ์ว่า จบดังกับก่อน วอนมา ให้ครอบครัวเนตรอินนินา ได้รับพร จากพ่อสอน
ขอพรแห่งองค์พ่อชูชก
นารา
ลูกขออะไรก็ได้
ย
ขอขอให้กายสังขารเนี่ยองค์พระบิดาพ่อสอนนารายณ์ธนูทอง ตั้งจิตขอสิ่งใด ขอให้ได้ขอให้สำเร็จขอให้สำเร็จขอให้บังเกิดแด่องค์พ่อสอนนารายณ์ธนูทองพระตำหนักโสภาแก๊สทุกสิ่งอย่างด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ เอ อ้าวจุดเทียนก่อนเร็วเรียกขวัญ
ในช่วงนี้
ตกยังไง
องค์เสด็จพ่อ จะได้จุดเทียนนะครับเบิกฤกษ์เบิกพิธี เป็นบารมีในพิธีการครั้งนี้ เชิญทุกคณะร่างทุกพระองค์นะครับ ที่รักเสด็จพ่อสอนนารายณ์ธนูทอง ปฐมหลักชัย
ด้วยบารมีแห่งพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ พระพุทโธ สัพพัญญุตญาโน พระธัมโม โรกุตโรวโล พระสังโฆ มัคคะภรโถจะ อิเจตังรัตนตยัง เอตัสสะอานุภาเวนะ สัพพทุกขาอุปัทวา อันตรายาจนสันตุ สัพพะโสถีพระวันตุเม สหจาเนโตเทวิโททิพระจักขุงวิโสทยิ อิกวิติพุทธสังมิโลกวิทู พระพุทธังเปิดเปิดด้วยพระพุทธัง พระธรรมังเปิดเปิดด้วยพระธรรมัง พระสังฆังเปิดเปิดด้วยพระสังฆัง อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ขอให้พระตำหนักแห่งพระบิดาพ่อสอนนารายณ์ธานูทอง พระตำหนักโสภาแกน แข็งแรงถาวรมั่นคง ยืนยงตลอดกาลด้วยเถิดพระเจ้าข้า
พุทธัง เจ้าภาพร่ำรวย ธัมมัง เจ้าภาพรวย
สังขา
เจ้าหน้าที่พรู้ รู้จุดหมดเล
รวย รวย
ย
รวยไม่มีการจน รวยตลอดกาลด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ
เจ้าหน้าที่พรู้
สมบัติสอนนารายณ์มหาเลิศมหาชัยตะมงคลจักรวาล
นะครับก็ขอความกรุณาพระสหายทุกท่าน เราจะเวียนเทียนนะครับ ขอความกรุณาพระสหาย
พระแม่รัศมี แห่งเจริญวิทยุแม่จุดใบสีพรมให้ด้วยเลยจุดได้ด้วยนะคะแม่ขาทูลเชิญค่ะ แม่จุดให้ด้วย
พิธีการนั้น เราจะมีพิธีเวียนเทียน ตามที่ องค์ประธานใหญ่ เสด็จพ่อสอนนารายณ์ธนูทอง พ่อปู่ใหญ่ สมเด็จพ่อขุนเมฆลายมหาราช ได้บัญชาลงมา ให้ทำพิธีแบบโบราณ พิธีการเวียนเทียน จะได้เริ่ม